ดีเจภูมิจับทุกตัวจำไม่ได้ล่าสุดน้องกิ๊ฟสวยตะลึงกันเลยล่ะค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าต้องออกมาขอบคุณข่าวดราม่าที่ทำให้เจอเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนนะคะ โดยเจ้าตัวเนี่ยได้ลงภาพน้องกิ๊ฟเปิดหมวกหลังจากเจอกระแสข่าว พร้อมเตรียมเตรียมดึงเข้ามาร่วมเพลงด้วย กรณีข่าวดราม่าของน้องกิ๊ฟนักศึกษาสาวที่เปิดหมวกร้องเพลงหาเงินเป็นทุนการศึกษา แต่ถูกชาวบ้านแจ้งตำรวจว่าเปิดเพลงดังกระทั่งกลายเป็นแบบว่าข่าวร้อนในโซเชียล ล่าสุดด้านดีเจภูมิเองที่แชร์ภาพข่าวดังค่ะ พร้อมกล่าวว่าได้เจอเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนอีกเม็ด เตรียมให้ทีมงานติดต่อมาร่วมทำเพลง โดยดีเจภูมิก็ได้เผยภาพและระบุข้อความใน อินสตาแกรม ว่า ขอบคุณข่าวดราม่างงๆที่ทำให้เราได้เจอเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนอีกเม็ด น้องกิ๊ฟเปิดหมวกร้องเพลงอยู่ในตลาด เอาเงินมาเรียนและเลี้ยงดูครอบครัว พอเห็นข่าวแล้วทำให้เราอยากรู้เรื่องราวน้องกิ๊ฟมากขึ้นจนเริ่มหาข้อมูล สรุปน้องเก่งมาก มีเพลงใน YouTube มีคนดูหลายล้าน เคยประกวดร้องเพลงหลายเวที มีคนฟอล TikTok มากกว่า หกแสน เดี๋ยวพี่จะให้ทีมงานติดต่อไป แล้วมาทำงานเพลงร่วมกันนะ ล่าสุดดีเจภูมิออกมาโพสต์ภาพน้องกิ๊ฟแบบแปลงโฉมเป็นสาวสวย พร้อมลงแคปชั่น ขอบคุณคนที่แจ้งความน้องที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณน้องลานและทีมงานร้านที่แปลงโฉมให้กับน้องกิ๊ฟได้สวยขนาดนี้ จะเป็นยังไงมาติดตามชมภาพกันค่ะ